มากกว่า สี่สิบ ปี ประเทศไทยได้ดำเนินงานอนามัยแม่และเด็กจากหน่วยบริการสู่ชุมชนและครอบครัวตามแนวทางสาธารณสุขชุมชน โดยมีเป้าหมายลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย งานป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิสจากแม่สู่ลูกได้บูรณาการเข้ากับระบบการบริการสาธารณสุขด้านแม่และเด็กมามากกว่า ยี่สิบ ปี การดำเนินงานด้านลดการถ่ายทอดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิสจากแม่สู่ลูกได้ดำเนินการอย่างจริงจัง เริ่มจากการประกาศนโยบายของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขณะนั้นอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกมากกว่าร้อยละสิบ โดยเน้นการฝากเร็ว ตรวจเร็ว และเริ่มยาต้านไวรัสประสิทธิภาพสูงระหว่างการตั้งครรภ์รวมทั้งการคลอดที่ปลอดภัย ระยะหลังคลอดให้นมผสมจนถึง สิบแปด เดือน รวมถึงการให้ยาต้านไวรัสในลูกที่ติดเชื้อและครอบครัว ลดการตีตราในสังคม ผลคือลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกต่ำกว่าร้อยละสอง ทำได้ร้อยละ หนึ่งจุดเก้า
ความรู้สึกที่น้องไม่ติดก็ดีใจค่ะที่น้องไม่ติดน้องจะได้ไม่ต้องมานั่งทานยาทุกวันเหมือนที่แม่ทานอยู่ค่ะ จะได้ไม่ต้องมาพบหมอเหมือนที่คุณแม่มาพบทุกสามเดือนค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทรวงสาธารณสุข โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร ได้เสนอโครงการ อี เอ็ม ที ซี ที เข้าสู่การประเมินรับรองการยุติการติดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิส จากแม่สู่ลูก โดยทีม ดับเบิลยู เอช โอ มาประเมินในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การประกาศผลในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดับเบิลยู เอช โอ ให้ประเทศไทยได้รับการรับรองการยุติการติดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิส จากแม่สู่ลูกเป็นประเทศที่สอง รองจากคิวบา และเป็นประเทศแรกในเอเชีย ความสำเร็จของประเทศไทยในการบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการยุติการติดเชื้อ เอช ไอ วี และซิฟิลิส จากแม่สู่ลูก นับเป็นความสำเร็จของทุกคน ทุกองค์กร และหน่วยงานภาคี ประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีผลเฉพาะกับกลุ่มเป้าหมายคนไทยเท่านั้น แต่กับแม่และเด็กทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ความท้าทายต่อไปคือการคงความสำเร็จในวันนี้ให้ยั่งยืน ปัจจัยที่นำเรามาถึงจุดนี้ได้คือความเป็นผู้นำ การจัดการที่มีประสิทธิภาพ ความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสครอบคลุมร้อยละเก้าสิบ และผู้ที่ได้รับการรักษาสามารถกดไวรัสได้สำเร็จร้อยละเก้าสิบ ความสำเร็จนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง